สวัสดีครับมาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับ วันนี้ห้องเรียนครูติ๊กจะขอนำเสนอ เครื่องมือที่ใช้ในการตกแต่งไซต์ของเราให้ดูสวยงาม และก็ สามารถแชร์ให้เพื่อนๆนั้นสามารถเข้ามาร่วมทำเว็บไซต์กับเราได้นะครับ จะมีวิธีการอย่างไร และก็จะสามารถนำเผยแพร่ออกสู่โลกภายนอกนะครับ ด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของการตกแต่งไซต์ด้วย Google Sites แล้วนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามรับชมได้ในการแนะนำเครื่องมือการตกแต่งไซต์นะครับ ก่อนไปพบกันนะครับ ขอฝากไว้สักนิดหนึ่งถ้าชอบนะครับ ก็กดแชร์กดไลค์ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำเครื่องมือการตกแต่งไซต์ของเราให้ดูสวยงามกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือคลิปที่ หกสิบหก นะครับ ที่ว่าด้วยเรื่อง เอ่อการใส่ข้อความการใส่ลูกเล่นต่างๆนะครับ เราติดค้างนะครับในส่วนของเครื่องมือที่จะช่วยในการ สร้างเว็บไซต์เรานะครับ ส่วนที่เหลือนั่นก็คือเริ่มตั้งแต่นะครับ เริ่มตั้งแต่ในส่วนของภาพหมุนนะครับ ในส่วนของภาพหมุนเราก็คลิกภาพหมุนเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปในภาพหมุนนะครับเขาจะให้เราแทรกรูปเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็ มีสองอย่างให้เราเลือกก็คืออัพรูป จากคอมพิวเตอร์เราหรือเลือกรูปที่เขามีให้นะครับ สมมุติเราเลือกในส่วนของ อัปโหลดรูปภาพที่เรามีในเครื่องนะครับนะครับ จัดเตรียมรูปภาพให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็เลือกรูปที่จะมาลงสมมุติผมมีรูปอยู่ห้ารูปตรงนี้นะครับ กด Open เลยนะครับ เขาบอกว่าอย่างน้อยนะครับ จะทำภาพหมุนเนี่ยจะต้องมีสองรูปขึ้นไปนะครับนี่นะครับ จะต้องมีสองรูปขึ้นไป อันนี้ผมมีห้ารูปก็ แทรกเลยนะครับ คลิกเข้าไปนี่ เห็นไหมแล้วเราก็มาจัดว่า ให้ภาพของเรานั้นนะครับ นำนำเสนอในส่วนตรงไหนบ้างนะครับ ขยายนะครับ ต้องการอยากให้ใหญ่ไหมนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้คือส่วนของภาพหมุน ทีนี้เราก็เข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้ครับ ตรงเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมลืม กดตั้งค่านะครับ เราคลิกเข้าไปที่ตั้งค่า นะฮะ ก็จะมีแสดงจุดนะครับ ก็คือตรงนี้จุดๆตรงนี้นะครับ แล้วก็แสดงคำบรรยายถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ข้ามไป แล้วก็เริ่มต้นอัตโนมัติ แล้วก็คลิกที่เริ่มต้นอัตโนมัติเลย ก็จะมีความเร็วให้เราเปลี่ยนนะครับ มีความเร็วช้ามาก ช้าปานกลางเร็วนะครับ สมมุติผมเลือกปานกลางนะครับ เมื่อ คลิกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็กดอัปโหลดนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูในการแสดงตัวอย่างนะครับ คลิกที่แสดงตัวอย่าง เลื่อนลงมานะครับ นี่เรามาดูกันครับนี่ฮะเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราคลิกเลือกเร็วเขาก็จะเปลี่ยนเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการนำเสนอภาพหมุนนะครับ เอาไว้สำหรับในการมีภาพกิจกรรมมีอะไร นำเสนอนะครับ เราก็จะเอาภาพมาใส่เข้าไปในให้เป็นภาพหมุนนะครับ อันนี้ก็จุดก็แสดงผลนะครับ กลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าต้องการอยากจะให้ภาพหมุนเนี่ยไปไว้ส่วนบนแล้วก็สามารถย้ายได้เนี่ยนะครับ เอาไว้ส่วนนี้เลยนะครับ นี่ นะฮะ จากนั้นเราก็เอารูปภาพนะครับ มาวางไว้ข้างๆเปลือกตัวของภาพหมุนก็สามารถทำได้เห็นไหมครับอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ ถ้ารูปนี้ ครับก็ลบทิ้งไปไม่ได้ใช้นะครับ นี่เราก็จะได้ ภาพหมุนมาอยู่ส่วนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของมีภาพห้องเรียนครูติ๊กก็มาอยู่ข้างๆกัน เรามาดูตัวอย่างที่ นำแสดงตัวอย่างนะครับ นี่ตอนนี้นะครับตัวหมุนนะตัวภาพหมุนเนี่ยก็จะมาอยู่ข้างๆกับ ภาพห้องเรียนครูติ๊กที่เป็นภาพนิ่งนะครับ นี่เราก็สามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวไซส์ของเราได้ตลอดเวลานะครับ เราจะโยกไปไหนก็ได้ นี่ในส่วนของ อการนำภาพหมุนนะครับ มาวางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ กลับมาในส่วนของ อส่วนล่างเหมือนเดิมนะครับ ในตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือปุ่มนะครับ ปุ่มอลองคลิกดูปุ่มเลยนะครับ พอคลิกปุ่มก็จะได้ pop-up ว่าแทรกปุ่ม เราจะให้ชื่อปุ่มว่าชื่ออะไรนะครับ สมมุติผมพิมพ์ว่า คลิป การสอน นี่ นะครับ ให้ลิงก์ไปไหนนะครับ ก็คลิกลิงก์นะครับ จากนั้นก็ ใส่สื่อการสอนนะครับ หรือจะใส่ประวัติ หรือจะใส่หน้าอื่นๆที่เรามีนะครับ นี่ ก็คือจะลิงก์ไปที่หน้าที่เราต้องการนะครับ หรือเราจะลิงก์ไปสู่ภายนอกก็สามารถทำได้นะครับ สมมุติผมลิงก์ไปที่สื่อการสอนก็คลิกไปที่ลิงก์ที่สื่อที่สื่อการสอนนะครับ จากนั้นก็กด แทรกนี่นะครับ เราจะได้ปุ่มมาแล้วนะครับ เราจะขยายปุ่มไปให้ยาวขนาดไหนก็ได้นะครับ จะใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะครับ เรา ขยายพอดี นะครับ จะเพิ่มเติมสีก็คลิกตรงนี้นะครับ มีสี เพิ่มสีขอบเป็นอย่างนี้นะครับ หรือสีข้อความนะครับ ก็ว่าละเปลี่ยนได้หมดนะครับ สีพื้น นะครับ เราสามารถปรับ อันนี้ก็คือ อการไปแก้ไขข้อความเสร็จแล้วก็สามารถหยิบเนี้ยนะครับ ไปไว้ใต้ภาพของเรานะครับ ที่เราต้องการนี่ผมสมมติผมไว้ตรงนี้นะครับ เอามาไว้ใต้ภาพตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปการสอน จุดประสงค์ก็คือไว้ตรงนี้เวลา ผู้เข้ามาใช้เว็บไซต์เรานะครับ คลิกในส่วนของคลิปการสอนนะครับ ก็จะเข้าไป หน้าสื่อนั่นเองลองไปดูกันนะครับในตัวอย่าง นี่นะครับ ภาพนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่คลิปการสอนนะครับ เขาจะวิ่งมาสู่หน้าสื่อการสอนตามที่เราต้องการเห็นไหมครับ กลับมาหน้าแรกก่อนเห็นไหมครับนี่ฮะ เราก็เอา ปุ่มเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าที่ของปุ่มนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวแบ่งนะครับ ในส่วนของตัวแบ่งก็คือ อ่าเป็นเส้นนะครับเนี่ยครับคลิกก็จะเป็นเส้นแบ่งระหว่างส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างเราก็คลิกได้หมดนะครับขอให้อ่าเราเนี่ยครับได้แล้วตัวแบ่งนะครับจากนั้นเราจะลากตัวแบ่งไปไว้ส่วนไหนก็สามารถจิบจับ เนี่ยครับลากขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะอยากไว้ตัวแบ่งไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลานำเสนอจะเป็นอย่างไรเราก็ไปดูกันนะครับ นี่ครับตัวแบ่ง นี่ครับจะมีเส้นบางๆสีเทาๆตรงนี้นะครับขีดมา เป็นแบ่งกันระหว่างแผนที่กับส่วนบนเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับนี่ก็คือหน้าที่ของตัวแบ่งนะครับเพียงแค่คลิก เราก็จะได้ตัวแบ่งมาใช้งานแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูต่อกันในส่วนของ ตัวยึดตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวหน้านี้มันเริ่มเยอะแล้วนะครับหน้าแรกเริ่มเยอะแล้วเราผมขออนุญาตไปที่หน้าสื่อแล้วกันนะครับคลิกไปที่หน้าสื่อนะครับ จากนั้นเนี่ยหน้าสื่อยังว่างอยู่นะครับเรายังมีอะไรเล่นได้นะครับมาดูในส่วนของตัวยึดตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวยึดตำแหน่งตรงนี้หมายถึง เราต้องการอยากจะระบุอะไรใส่ลงไปในนี้ก็หยิบมาได้เลยนะครับไปที่ฟันเฟืองนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับก็จะได้ pop-up ขึ้นมาเป็นการตั้งค่าตัวยึดตำแหน่งนะครับ ก็จะมีข้อความบอกว่า ผู้แก้ไขเว็บไซต์นะครับจะแทนที่รายการนี้ด้วยเนื้อหาของตนเองได้เนี่ยนะครับ นี่เนี่ยครับ เราสามารถเลือกไอ้ที่ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับหมายบวกตรงนี้เราสามารถจะเอาอย่างอื่นมาใส่แทนที่จะเป็นรูปภาพนะครับก็จะมี เอาข้อความต่างๆจาก Google Drive หรือจาก Google เอกสารหรือ Google Sheets Google Slide Google Form Google Calendar หรือแม้กระทั่ง Google Map หรือ YouTube นำมาใส่ได้นะครับ ซึ่งสมมติเราคลิกไปที่ YouTube นะครับแล้วก็อัปเดต เนี่ยครับสังเกตว่า ปุ่มเครื่องหมายบวกจะพุ่งตรงไปที่ YouTube ทันทีเลยนะครับจากนั้นเราก็มาคลิกเลือกนะครับว่าเราจะเอาวิดีโออะไรมาใส่นะครับในนี้ผมก็ไปเปิดวิดีโอที่ผมอัพขึ้นมาไว้แล้วนะครับ Copy มานะครับจากนั้นก็มาวางไว้ในช่องนี้นะครับ ค้นหานี่ครับผมได้แล้วนะครับก็เลือก นี่ครับเราก็จะได้วิดีโอเรามาทันทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะสามารถใส่ได้ทันทีนะฮะลองดูใน การแสดงตัวอย่างนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ กด play ได้เลย นะครับ เราก็ออกไปนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวยึดตำแหน่งนะครับ ต่อมานะครับมาในส่วนของปฏิทินนะครับเนื่องจาก YouTube เนี่ยนะครับก็ เพื่อนๆคงจะสามารถดึงไปใช้งานได้แล้วนะครับอาจจะไปใช้ร่วมกับตัวยึดตำแหน่งก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของปฏิทินนะครับปฏิทินนี้เขาก็จะดึงเอาจากปฏิทินที่ ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เราได้โพสต์นัดหมายหรือแจ้งเตือนตัวเองนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างใน Google Calendar นะครับดังนั้นเนี่ย Google Sites เขาจะดึงเอาคุณสมบัติของ Google Calendar นั้นมาผูกติดกับ Google Sites ของเรา หรือเว็บไซต์ของเราก็จะมีปฏิทินที่เป็นปฏิทินงานของเรานะครับวิธีใช้งานก็คลิกไปที่ปฏิทินนะครับจากนั้น ตัว Google Calendar ก็จะมาปรากฏอยู่ด้านขวามือนะครับทั้งหมดที่เรามีนะครับที่เราใช้ปฏิทินทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิชาที่เราสอนใน Google Classroom นะครับหรือจะเป็นปฏิทินครอบครัว ปฏิทินวันหยุดไทยวันเกิดต่างๆแล้วก็ วิชาที่เราสอนใน Google Classroom แล้วก็ตัวเองนะครับในนี้สมมุติว่าผมต้องการอยากจะเอาปฏิทิน ส่วนตัวนะครับมาแปะไว้ใน Google Sites ของเรานะครับก็ไม่ยากเพียงคลิกหนึ่งครั้งจากนั้นก็มากดที่ Insert ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามานี่ครับรอแป๊บหนึ่งนี่เราก็จะได้ปฏิทินเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ นะครับสมมติยืดตรงนี้ก่อนนะครับ ผมสามารถตั้งค่าได้ก็ไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป ในการตั้งค่านะนะครับก็จะมีการตั้งค่าปฏิทินนั่นเองนะครับเราต้องการให้ปฏิทินนั้น แสดงชื่อเรื่องไหมนะครับไม่ต้องการก็คลิกออกนะครับไม่ต้องแสดงชื่อเรื่องก็จะหายไปแล้วครับ แสดงวันที่ไหมนะครับถ้าเราไม่ต้องการอยากแสดงวันที่ก็ ปิดไปนะครับวันที่ก็จะหายไปนะฮะแล้วก็ปุ่มนำทางต้องการไหม ติ๊กออกนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ต้องการอยากจะใส่อะไรก็คลิกเข้าไปตรงนั้นนะครับ กำหนดการต่างๆนะฮะ เราจะต้องการให้ปฏิทินนี้แสดงเป็นรายเดือนรายสัปดาห์หรือกำหนดการเราก็เลือกได้นะครับนี่สมมติผมกำหนดเป็นรายเดือน ก็จะเป็นช่องเดือนเดือนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ใส่ชื่อเรื่องเข้าไปก็ได้นะครับ ใส่วันที่เข้าไป นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเสร็จสิ้นแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับเพียงเท่านี้ปฏิทินต่างๆก็จะ มาโชว์อยู่ใน ไซต์ของเราหรือเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถจะขยายไปด้านข้างให้ยาวๆก็ได้ หรือจะย่อนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของ ไซต์ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการนำเอาปฏิทินมาไว้ใน Google Sites ของเรานะครับ ต่อมานะครับก็มาดูในส่วนของการนำเอา เอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Doc นะครับ Google Slide Google Sheet Google Form แผนภูมินะครับนำมาใส่ในไซต์เราได้นะครับ ลองไปดู การนำเอาเอกสารที่เป็น Google Doc นะครับ หรือเป็น Word เอกสาร Document นะครับที่ เราเก็บไว้ที่ Google Drive นะครับ เพื่อนๆก็สามารถหยิบมาวางได้เลยเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยฮะสมมติว่าผมต้องการอยากจะเอาคู่มือการสอน มาวางไว้นะครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เลือก Insert ตรงนี้นะครับนี่เขาก็จะนำเสนอให้ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราอยากจะไปไว้นะครับ ส่วนตรงไหนเราก็สามารถ drag เมาส์นะครับ สามารถหยิบไปวางไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวนะครับนี่นะฮะ นี่เราอยากมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถหยิบมาวางไว้ได้นะครับ แล้วก็ขยายให้เต็มส่วนก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับ สามารถขยายลงล่างก็ได้นะครับ นี่ นะครับ เราก็จะเห็น หน้าเอกสารเราเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ขยายนี่นะครับ เนี่ยครับเพียงเท่านี้ก็สามารถจัดวางได้แล้ว เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ คลิก แสดงตัวอย่างนะครับ นี่ครับเราจะได้เอกสารขึ้นมาตรงนี้นะครับ เอกสารมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้านะครับถ้าผู้ที่เข้ามาดูเว็บไซต์เรานะครับ ก็สามารถเลื่อนดูที่ตรงนี้ได้เห็นไหมครับ เขาก็จะนำเสนอตรงนี้นะครับ บวกกับปฏิทิน บวกกับ YouTube นะครับ บวกกับวิดีโอที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์เรานั้น ดูสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการนำเอาเอกสารที่เป็น document นะครับ มาวางไว้ ใน เว็บไซต์ของเรานะครับ จะคล้ายๆกันกับการนำเอา พี ดี เอฟ มาวางนะครับ ปิดแล้วออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำเอาเอกสารมาวางนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสไลด์นะครับ สไลด์ก็จะเหมือนกับเอกสารนะครับ ก็จะเหมือนกับชีตฟอร์มแผนภูมินี่แหละครับ สาม สี่ส่วนนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ลองดูตัวอย่างสักตัวอย่างนะครับ สมมติว่าผมจะใช้ สไลด์นะครับ ก็คลิกไปที่ส่วนสไลด์เขาก็จะไปวิ่งไปที่ Google Drive นะครับ ที่ที่เราเก็บสไลด์ของเราไว้นะครับนี่ฮะสมมติผมอยากได้สไลด์ตัวนี้นะครับ เราเพียงคลิกหนึ่งครั้งจากนั้นก็กด insert นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ สไลด์ก็จะมาอยู่ใน ไซต์ของเราแล้วนะครับ เราก็สามารถขยายนะครับสไลด์ของเราได้ นะครับ ขยายขึ้นขยายลง ตามความเหมาะสมว่าอย่างนั้นนะครับ อยากจะหยิบไปวางไว้ตรงไหนก็สามารถหยิบไปวางได้ ลองเป็นตัวอย่างกันครับ เราคลิกไปที่ตัวอย่างแสดงตัวอย่างนะครับ เราก็จะเห็นสไลด์เรานี่ครับสไลด์เรา นะครับ ผู้ที่เข้ามาชมเว็บไซต์เราก็สามารถ เอาเมาส์มาวางที่ตรงสไลด์แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นไปนะครับนี่นะฮะ ก็จะสามารถเห็นสไลด์ของเราได้นะครับ โชว์ไปทีละ step step นะครับ ประมาณนี้สามารถขยายดูได้นะครับ หรือจะขยายเต็มจอก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาก็จะเห็นสไลด์เต็มรูปแบบเลยเห็นไหมครับ นอกจากนั้นนะครับผู้ที่เข้ามาชม ไซต์ของเราสามารถดาวน์โหลด หรือสามารถสั่งพิมพ์ ก็สามารถคลิกที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายที่ทำให้ผู้ใช้ หรือนักเรียนนะครับที่เข้ามาศึกษา ในไซต์ของเราสามารถ ดาวน์โหลดหรือสั่งพิมพ์นะครับสไลด์ของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการนำเสนอ ในส่วนของการนำเอาสไลด์หรือเอกสารนะครับหรือชีต ฟอร์มต่างๆ ไปใส่ไว้ใน Google Sites ของเราได้ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมมีความเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับหรือผู้ที่สนใจจะทำเว็บไซต์เนี่ย คงจะทำเว็บไซต์ได้ ทุก ขั้นตอนแล้วนะครับ เพราะว่า เครื่องมือต่างๆนะครับ ผมก็ได้อธิบายให้ฟังหมดแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือเราใส่ไอเดียเข้าไปในไซต์ของเรานั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆยังจะสามารถเชิญ ผู้อื่นนะครับ หรือเชิญคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมทำเว็บ ช่วยเราได้นะครับ โดยไปที่นะครับ ปุ่มนี้นะครับแชร์กับผู้อื่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up นะครับแชร์กับผู้คนและกลุ่ม นี่หมายถึงว่าถ้าเราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับรายชื่อ อีเมลที่ติดต่อกับเรานะครับ อยู่ใน Google เมล Google นะครับ มันก็จะโชว์มา ดังนั้นเนี่ยเราต้องการอยากจะชวนใครนะครับ เข้ามาร่วมทำเว็บกับเราก็สามารถพิมพ์ที่ช่องนี้ได้ นะครับ หรือถ้า เราเพิ่งติดต่อกับเพื่อน เมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะโชว์ขึ้นมาให้ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเชิญณรงค์นิดอีกเมลหนึ่งนะครับ เข้ามา ร่วมทำเว็บไซต์นะครับ เราก็คลิกที่เขาเลยนะครับ หรือท่านใดที่ อยากจะให้เชิญเข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไปในชื่อเขาก็จะ search หาให้นะครับ นี่นะครับ ผมพิมพ์อย่างเงี้ย นี่ครับ เราพิมพ์เนี่ยขึ้นมาเขาจะมีอย่างนี้ขึ้นมาให้เห็นไหมครับ นะ เราก็ยังเอาแค่คนเดียวก่อนนะครับ นี่นะครับ หรือจะเชิญอีกคนหนึ่งนะครับซันสมายเข้ามาอีกคนหนึ่งนี่ ก็สามารถเชิญได้นะครับ จากนั้นนะครับดูสังเกตตรงนี้นะครับ ปกติ ถ้าเราเชิญนะครับเขาก็จะมาขีดที่ editor คำว่า editor ก็คือ เพื่อนที่เข้ามาช่วยงานเราเนี่ยจะสามารถ แก้ไขนะครับหรือเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บไซต์เราได้ทุกส่วนเลยดังนั้นนะครับเราต้องให้สิทธิ์เขาเป็น editor นะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเพิ่มข้อความในการเชิญเข้าไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นขอเชิญเพื่อนชื่อนั้นชื่อนี้นะครับ ร่วมทำเว็บไซต์ กับผมหน่อยว่าไปประมาณนี้นะครับจากนั้นก็กดส่ง นะครับพอส่งไปส่งไปปั๊บนะครับ เพียงแค่นี้เอง นะครับ คำเชิญนั้นจะถูกส่งไปที่อีเมลของเพื่อนเราที่เราได้เชิญไปนะครับเขาก็เปิดเข้าไปในอีเมลนะครับจากนั้นก็รับตอบรับคำเชิญ นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเพื่อนเราก็จะสามารถเข้ามาช่วยเราทำเว็บไซต์ให้เราได้นะครับ นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเผยแพร่นะครับครูติ๊กก็ขอแนะนำให้เรา กลับไปทำในส่วนของหน้าต่างๆที่ยังว่างเว้นอยู่อย่างเช่นหน้าพวกนี้นะครับ ต่างๆที่เราเปิดหน้าไว้ต่างๆนะครับเราก็ใส่ข้อมูลนะครับตามจินตนาการและตามที่เราออกแบบไว้ ให้สวยงามก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยมากดเผยแพร่นะครับ แล้วขั้นตอนเผยแพร่นี่แหละสำคัญนะครับ คนอื่นทั่วโลกจะสามารถมองเห็นเว็บไซต์เราได้แล้วนะครับ และเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราทำเว็บเสร็จสิ้นแล้วนะครับเชิญเพื่อนมาช่วยทำเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะเผยแพร่นะครับเราก็คลิกปุ่มเผยแพร่ครับ คลิกเข้าไปเลยเนี่ยครับพอคลิกเข้าไปปั๊บนะ ที่อยู่เว็บเราคือ Ticky ขีด Classroom นะครับ เห็นนะฮะนี่ก็แล้วก็นี่คือชื่อเว็บเราถ้าเราพอใจนะครับเราก็ ไปต่อได้แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้นะครับอันนี้คือระบบทางด้าน Google เนี่ยเขาก็ได้ เลือกไว้เรานะครับที่สำคัญอย่าให้ซ้ำกับผู้อื่นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ มาเลือกในส่วนของนี่ครับ ผู้ที่ดูเว็บไซต์เราได้เป็นไงตอนนี้เขาบอกว่าทุกคนนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดหรือเพื่อนๆท่านใดเนี่ยใช้อีเมลของวิทยาลัยหรือของโรงเรียนของตัวเองเนี่ยจะที่เป็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เนี่ยนะครับคลิกเข้าไปดูนะฮะ จะ เขาจะให้ดูเฉพาะในส่วนของ เอ ซี ดอท ที เอช เท่านั้นนะครับ เราต้องมาปรับแก้นะครับ ปรับแก้ นะอย่างเช่นเข้าไปตรงนี้นะครับ ที่ลิงก์นี้นะเนี่ยครับ ปรับให้เป็น สาธารณะเนี่ยครับ ปรับให้เป็นสาธารณะเนี่ยครับ ตอนแรกเขาจะ อยู่ที่จำกัดถ้าเป็น ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ แต่ถ้าเราใช้ Gmail ธรรมดา มันจะเป็นสาธารณะอยู่แล้วนะครับ เราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับ ก็จะได้คำว่าข้อความว่าทุกคนขึ้นมา นั่นหมายความว่าทุกคนในโลกใบนี้จะสามารถดูเว็บไซต์เราได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมี pop-up ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ เป็นช่องให้เราคลิก เป็นการตั้งค่าการค้นหานะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับนี่ฮะขอให้เครื่องมือค้นหาสาธารณะไม่แสดงเว็บไซต์ของฉัน หมายความว่าถ้าเราติ๊กช่องนี้นะครับ ก็คือขอให้ พวก Search Engine พวก Google นะครับ เมื่อเราเอาคำ keyword ไป ค้นหาเนี่ยเขาจะหาไม่เจอนะครับ ดังนั้นเราก็ติ๊กออกไม่ต้องมีนะครับ จากนั้นก็กดเผยแพร่เลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้นะครับ เว็บไซต์เราก็ จะนำสู่ออกโลกภายนอกแล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็สมาชิกทุกท่านเนี่ยคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับเนี่ยลิงก์ตรงนี้นะครับ คลิกไป นี่ เราก็สามารถเอาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมออกตรงนี้ก่อน เอาไปสู่หน้าแรกก่อนดีกว่า นี่หน้าแรกนะครับ จากนั้นมาคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ เว็บไซต์ไปเผยแพร่คือคัดลอกลิงก์ตรงนี้นี่นะครับ เราลองเอาไปแปะไว้สัก ไปไว้ที่อื่นนะครับ ก่อนเราจะไปทดสอบกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นก่อนนะครับ เป็น information ก่อนนะครับ ผมที่เขาใช้ นะครับ อ่าตอนนี้ผมเป็นคนอื่นแล้วนะครับ เราลองเอาลิงก์มาแปะตรงนี้ดินะครับ ที่ช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ Enter นี่นะครับ คนอื่นก็จะเห็นเว็บไซต์เราแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์เราก็จะชื่อว่า อ่า นี่ครับ Google อ่า site dot google dot com slash view slash ticky ขีด classroom นะครับ แล้วก็ slash หน้าแรกตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่แล้วก็มาดูเว็บไซต์เราได้นะครับ นี่นะครับ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์เรา นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามาตรวจสอบเว็บไซต์เราแล้วเนี่ยนะครับ มีจุดบกพร่องอยู่นะครับเราก็สามารถกลับเข้าไปแก้ได้ยกตัวอย่างเช่น ตรงชื่อเว็บไซต์เราเนี่ยครับ มันมีคำว่าหน้าแรกเห็นไหมครับแทนที่จะเป็นหน้าแรกนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะครับ ครูติ๊กได้กล่าวนำไปแล้วว่า ในส่วนนี้นะครับทางด้าน Google Sites เนี่ยเขายังไม่ support ภาษาไทยนะครับก็เลยมีคำว่าหน้าแรกขึ้นมาแทนที่จะเป็นหน้าแรกนะครับเราสามารถปรับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับจะได้ ไม่เป็นภาษาที่อ่านแปลกๆนะครับก็กลับไปที่ไซต์เรานะครับ พอกลับไปที่ไซต์เราแล้วนะครับวิธีแก้ไขก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับคลิกหน้าเว็บไซต์ นะครับคำว่าหน้าแรกตรงนี้เห็นไหมครับ เราคลิกที่จุดสามจุดนะครับ จากนั้นมาที่คุณสมบัตินะครับ นี่เห็นไหมชื่อหน้าแรกแล้วขั้นสูงเป็นไง เรากำหนดเป็น Home นะครับ หน้า Home ซะ ก็เสร็จสิ้นนะลองดูนะครับจากนั้นก็ กดเผยแพร่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่พอกดเผยแพร่นะครับเขาก็ยังไม่ โชว์เลยนะครับเขาบอกว่า มี pop-up แสดงว่าโชว์ความมั่นใจนะครับก่อนนะครับรับทราบหมายความว่าไงหมายความว่าหน้านี้คือหน้าที่เรา เพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วกดเผยแพร่ส่วนหน้านี้คือหน้าที่โชว์บนเว็บไซต์อยู่นะครับ ซึ่งคนทั่วโลกจะเห็นหน้านี้แต่ยังไม่เห็นหน้านี้จนกว่าเราจะกดปุ่มเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาถึงจะเห็นหน้าที่เรา ที่เราทำร่างไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีการอธิบายว่าเราได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เปลี่ยนเส้นทางขอเป็นหน้าแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเราพร้อมแล้วนะครับก็กดเผยแพร่อันนี้ก็จะเป็น ระบบป้องกันนะครับกันเราทำงานผิดพลาดนะครับ แล้วก็กดเผยแพร่ครั้งหนึ่งครับถ้าพร้อมแล้ว จากนั้นนะครับเราก็ไปทดสอบดูโดยการ ไปเอาลิงก์ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเป็น home แล้วนะครับจากนั้นก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไปที่แท็บใหม่นะครับตั้งชื่อเป็น เปลี่ยนเป็นคนอื่นนะครับ เปลี่ยนตรงนี้บ้างนะครับ จากนั้นก็เอามาวางที่ช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับกด คอนโทรล วี นะครับ กด Enter เลย นี่เห็นไหมครับ เว็บไซต์เราก็จะไม่มีหน้ากระยึกกระยือแล้วก็มีไม่ไม่ได้มีชื่อว่าหนาแรกแล้วนะครับก็จะเป็นหน้า home แล้วก็ไม่มีอะไรต่อท้ายให้แล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับสมมุติว่า ชื่อลิงก์ที่เราจะนำไปต่อนะครับมันมีความยืดยาวนะครับแล้วกลัว ลูกศิษย์เราหรือกลัวเพื่อนๆนะครับจะจำชื่อ เว็บไซต์เรายากนะครับมีวิธีการนะครับเดี๋ยวครูติ๊กจะบอกนะครับ ก็เปิดหน้าใหม่นะครับแล้ว เปิดหน้า Google ขึ้นมานะครับจากนั้นพิมพ์คำว่า ย่อเว็บนะครับ นี่ฮะย่อเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้สังเกตมาที่เว็บแรกก็คือที่ชื่อว่า one th dot me นี่ครับนี่นะครับ หนึ่ง th dot me นี่แหละนะครับ คลิกเข้าไป ข้อดีของ เว็บนี้นะครับก็คือจะแปลง ชื่อเว็บที่ยาวๆของเรานะครับ ให้สั้นลงนะผมไปก๊อปลิงก์มาก่อนนะครับ ตัวตัวอย่างเช่นนี่ครับคัดลอกลิงก์ นะครับ ตรงนี้นะครับ เอา ลิงก์นะครับมาวางในช่องนี้นะครับ ก็ Ctrl V เลยนะครับเนี่ยครับยาวๆมาเงี้ยอย่างนั้นย่อลิงก์นะครับ พอย่อลิงก์มาแล้วนะครับเขาจะได้มาสองส่วนก็คือ เป็นส่วนที่เป็น คิว อาร์ code กับเป็นลิงก์ที่สั้นลงเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถเอา คิว อาร์ code นะครับ สามารถบันทึก คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ ไปแปะไว้ที่ แอปพลิเคชันอื่นนะครับ แล้วก็ให้สามารถให้นักเรียน นะครับ สแกนเข้าไปก็ได้นะครับ หรือจะคัดลอกลิงก์ไปที่สั้นๆ ไปแปะไว้ที่ แอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชัน Messenger ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเรานั้นนะครับ มีคนเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แนะนำ เว็บย่อลิงก์ก็คือ หนึ่ง th dot me นี่เองนะครับ ครับและนั่นก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตกแต่งไซต์ทั้งหมดใน Google Sites นะครับ และก็วิธีการแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมทำเว็บไซต์กับเราได้อย่างง่ายดายนะครับ พร้อมกับการนำเสนอเว็บไซต์เราสู่โลกภายนอกนะครับ และคลิปต่อไปนะครับ ครูติ๊กก็จะ ขอนำเสนอการประยุกต์นะครับ Google Sites ของเราให้เป็น e-portfolio เพื่อสำหรับการนำเสนอผลงานของครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ ในคลิปเดียวให้จบเลยนะครับ แล้วคอยพบกันกับการทำ e-portfolio ด้วย Google Sites กันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับ แล้วพบกัน กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ